สวัสดีครับเหล่าเสืออากาศและผู้รักชาติทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน ช่องข่าวการทหารอันดับหนึ่งที่กล้าพูดความจริงที่คุณอาจไม่เคยได้ยินจากที่ไหน คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่ต้องบอกเลยว่า โคตรพีค เรื่องราวของเพื่อนบ้านฝั่งตะวันออกที่กำลังนอนผวา เพราะเสียงคำรามจากฟากฟ้าของกองทัพไทย ว่าเขาหลอน แต่ในฐานะนักวิเคราะห์ ผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่หลอน แต่มันคือวิกฤตศรัทธาทางความมั่นคงขั้นรุนแรง ทำไมเครื่องบินรบไทยถึงทำให้พรรคการเมืองฝ่ายค้านกัมพูชาต้องวิ่งเต้นไปฟ้องสวีเดน ทำไมทหารแนวหน้าของเขาถึงบอกว่าได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นตัว และทำไมระบบป้องกันภัยทางอากาศของเขาถึงเป็นได้แค่แท่งบูชาที่ไม่ได้ใช้งาน วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปแกะรอย ย้อนรอย และวิเคราะห์เจาะลึกแบบ Deep Dive ความยาวจัดเต็ม เตรียมน้ำ เตรียมขนม แล้วนั่งฟังให้จบ เพราะข้อมูลชุดนี้จะทำให้คุณภูมิใจในกองทัพไทยจนเลือดในกายมันสูบฉีด ใครพร้อมแล้ว กดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วไปลุยกันเลยครับ จิตวิทยาสงคราม Psychological Warfare ความเงียบที่ดังที่สุดเปิดประเด็นแรกครับคุณผู้ชม กับวาทกรรมที่กำลังเป็นไวรัลในกัมพูชา เด็กไทยเห็นเครื่องบินวันเด็ก แต่เด็กเขมรเห็นเครื่องบินรบไทยบินกดดัน 20 วันติด ผมขอวิเคราะห์ในมุมยุทธการทางอากาศนะครับ การที่กองทัพอากาศไทยสามารถนำเครื่องบินขึ้นบินปฏิบัติการ หรือ sortie ต่อเนื่องได้ถึง 20-21 วัน มันสะท้อนอะไร Logistics Mastery มันโชว์ว่าระบบส่งกำลังบำรุงเราโคตรเทพครับ เครื่องบินรบไม่ใช่รถเก๋งที่สตาร์ทแล้วไปได้เลย บิน 1 ชั่วโมง ต้องซ่อมบำรุงหลายชั่วโมง การบินต่อเนื่องขนาดนี้ แปลว่าช่างเครื่องเรา อะไหล่เรา น้ำมันเรา พร้อมรบ 100% Show of Force นี่คือการแสดงกำลังโดยไม่ต้องยิงครับ ทหารเขมรบอกว่าได้ยินแต่เสียง นี่แหละคือความน่ากลัว เพราะเครื่องบินเราบินในระยะ BVR หรือระยะเกินสายตา เกร็ดความรู้ เสียงเครื่องยนต์เจ็ตที่ดังก้องมาจากความสูง 3-4 หมื่นฟุต มันสร้างความเครียดหรือ stress ให้ทหารราบอย่างมหาศาลครับ คุณไม่รู้ว่าระเบิดจะลงตรงไหน คุณไม่รู้ว่าเขาเล็งคุณอยู่หรือเปล่า นี่คือจิตวิทยาขั้นสูงที่ทำให้ศัตรูฝ่อตั้งแต่ยังไม่ทันรบ ผ่าขุมกำลัง ราชันแห่งเวหา Royal Thai Air Force Analysis ทีนี้ฝ่ายค้านกัมพูชาเขา list ชื่อเครื่องบินเราออกมา ผมจะมาขยายความให้ฟังทีละรุ่น แบบที่เขาไม่ได้บอกคุณในข่าวทั่วไป ว่าทำไมแต่ละตัวถึงเป็นยมทูตสำหรับผู้รุกราน 1. JAS 39 Gripen 4D ฉลามร้ายแด่งด้ามขวาน ตัวนี้คือ number one ครับ กัมพูชากลัวที่สุด ทำไม เพราะ Gripen มีระบบ Data Link หรือ Link 16 ที่เชื่อมต่อข้อมูลถึงกันหมด เครื่องลำหน้าเห็นเป้าหมาย ส่งข้อมูลให้ลำหลังยิง หรือส่งให้เรือรบยิงก็ได้ จุดเด่น ต้องการรันเวย์สั้นมาก ถนนลูกรังก็ลงจอดได้ เติมน้ำมันและติดอาวุธใหม่ได้ภายใน 10 นาที เร็วกว่ากินข้าวแกงอีกครับ นี่คือฝันร้ายของข้าศึก เพราะเราสามารถกระจายตัวไปโผล่ที่ไหนก็ได้ F-16 Fighting Falcon เหยี่ยวเวหา พระเอกตลอดกาลของเรา รุ่น MLU ของไทยไม่ใช่ F-16 กระจอกกระจอกนะครับ เราอัปเกรดเรดาร์ให้จับเป้าหมายได้ไกลขึ้น ยิงจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศพิสัยกลาง หรืออัมแรมได้ ลองจินตนาการดู ทหารเขมรยังไม่ทันเห็นเครื่องบิน จรวดวิ่งมาหาคุณแล้ว 50-60 กิโลเมตร หนียังไงพ้นครับ KAI T50 TH Golden Eagle อินทรีทอง อย่าให้คำว่าเครื่องบินฝึกหลอกตาคุณครับ T50TH คือเครื่องบินรบย่อส่วนที่มีความเร็วเหนือเสียง หรือซูเปอร์โซนิก เทคโนโลยีถ่ายทอดมาจาก F-16 แต่สดใหม่กว่า คล่องตัวกว่า และที่สำคัญเรามีเยอะ ใช้โจมตีภาคพื้นดินได้แม่นยำ ด้วยระเบิดนำวิถี F5TH Super Tigris เสือติดปีก รุ่นปู่แต่ติดอาวุธหลาน นี่คือ F5 ที่ทันสมัยที่สุดในโลก หรือ Best in the World กองทัพไทยเรา modify เอง ร่วมกับอิสราเอล ใส่ระบบ Helmet Mounted Display หรือศูนย์เล็งบนหมวกนักบิน นักบินหันหน้าไปทางไหน จรวดเล็งไปทางนั้น เจอแบบนี้เข้าไปในระยะประชิด หรือ dogfight เสร็จทุกราย คุณผู้ชมชอบลำไหนที่สุดครับ พิมพ์ชื่อเครื่องบินที่คุณเชียร์ลงในคอมเมนต์หน่อยครับ ผมอยากรู้ว่าแฟนคลับช่องเราทีมไหนเยอะสุด ภารกิจตัดขาระดับโลก เกมการเมืองที่น่าสมเพชมาถึงจุดที่ดุเดือดที่สุดของข่าวนี้ครับ เมื่อสู้ด้วยอาวุธไม่ได้ ก็ต้องเล่นเกมสกปรก ฝ่ายค้านกัมพูชา และกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมือง พยายามล็อบบี้บริษัทซาบของสวีเดน และรัฐบาลสหรัฐให้หยุดขายอาวุธให้ไทย เขาอ้าง 4 เงื่อนไข อ้างมนุษยธรรม อ้างว่าไทยจะรุกราน แต่ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังว่าทำไมแผนนี้ถึงล้มเหลวตั้งแต่ในมุ้ง Business is business ไทยคือลูกค้ารายแรกและรายใหญ่ของ Gripen ความสัมพันธ์เราแน่นแฟ้นมากครับ เราไม่ได้แค่ซื้อ แต่เรามีความร่วมมือทางเทคโนโลยี การที่ฝ่ายค้านประเทศเล็กๆ จะมาสั่งให้มหาอำนาจยุโรปหยุดขายของ มันตลกครับ สหรัฐและชาติตะวันตก มองไทยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ในการถ่วงดุลอำนาจในภูมิภาค หรือ Balance of Power โดยเฉพาะการถ่วงดุลอำนาจกับจีน การที่ไทยมีกองทัพแข็งแกร่ง มันเป็นผลดีต่อความมั่นคงของภูมิภาคครับ ไม่ใช่ภัยคุกคาม อีกอย่าง กัมพูชาเองก็ซื้ออาวุธจีน ซื้อปืนใหญ่ ซื้อรถถัง ทำไมคุณทำได้ พอไทยซื้อบ้างเพื่อป้องกันตัว คุณกลับจะร้องแรกแหกกระเชอ นี่มันมาตรฐานแบบไหนครับคุณผู้ชม แฉเบื้องลึก ทำไมกัมพูชาถึงกลวง Internal Crisis มาเจาะลึกไส้ในกันบ้างครับ ฝ่ายค้านกัมพูชาเอง นั่นแหละที่ออกมาแฉรัฐบาลฮุนมาเนต ว่ากองทัพอ่อนแอเพราะคอร์รัปชัน Ghost Soldiers หรือทหารผี ในวงการทหารรู้กันดีครับ เรื่องรายชื่อทหารที่มีแต่ชื่อแต่ไม่มีตัวตน เบี้ยเลี้ยงเข้ากระเป๋านายพล เงินบำรุงรักษายุทโธปกรณ์หายไปไหน ระบบอาวุธลูกผสม กัมพูชาใช้อาวุธปนกันไปหมดครับ ทั้งของเก่ารัสเซีย ของบริจาคจากจีน ของเหลือจากสงครามเวียดนาม การส่งกำลังบำรุง หรือโลจิสติกส์คือนรกครับ กระสุนคนละขนาด อะไหล่คนละรุ่น เคสตัวอย่าง KS-14 ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่เขามีประจำการ ถามว่าทำไมไม่ยิง หรือทำไมไม่เปิดเรดาร์ขู่ วิเคราะห์ 1. ระบบนี้จีนกุมครับ กัมพูชาอาจไม่มีโค้ดในการยิงอิสระ 2 การเปิดเรดาร์สู้กับเครื่องบินที่มีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือ Electronics Warfare อย่าง Gripen เท่ากับการฆ่าตัวตายครับ เพราะเราจะจับคลื่นเรดาร์เขาได้ และส่งจรวด Anti Radiation ไปลงกลางหัวทันที เขาถึงเลือกที่จะเงียบกริบไงครับ อำนาจที่แท้จริงคืออะไร ช่วงท้ายนี้ผมอยากชวนคุณผู้ชมคิดตามครับ ตลอด 21 วันที่ผ่านมา พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า Si vis pacem para bellum คำนี้ยังศักดิ์สิทธิ์เสมอ สปปลาวเห็นไทยมีก็อยากมีบ้างเพื่อพัฒนา กัมพูชาเห็นไทยมีกลับอิจฉาและพยายามขัดขวาง นี่คือความต่างของวิสัยทัศน์ครับ กองทัพอากาศไทยพิสูจน์แล้วว่า งบประมาณที่เราจ่ายไป ภาษีของประชาชน แลกมาด้วยความยำเกรง เราไม่ได้ซื้อมาเพื่อไปรังแกใคร แต่เรามีไว้เพื่อให้ไม่มีใครกล้ามารังแกเรา และวันนี้ผลลัพธ์มันคาตา เครื่องบินรบของเราแค่ขยับปีก เพื่อนบ้านก็สะเทือนไปถึงรัฐสภา พี่น้องครับ ข่าวนี้สอนให้รู้ว่าความแข็งแกร่งของกองทัพคือหลักประกันของชาติ ไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะวิ่งเต้นล็อบบี้ขนาดไหน แต่ถ้าเราพึ่งพาตนเองได้ เรามีนักบินฝีมือดี มีช่างเครื่องที่เก่ง และมีประชาชนที่เข้าใจ ชาติไทยไม่มีวันแพ้ใครหน้าไหนทั้งนั้น คุณผู้ชมฟังแล้วรู้สึกยังไง สะใจหรืออยากให้จัดหนักกว่านี้ คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่า คุณอยากเห็นกองทัพอากาศไทย ถอยเครื่องบินรุ่นไหนมาเพิ่มอีก ทีม F-35 ถ้าเขาขายนะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าทีม Gripen ฝูงใหม่ หรือทีมโดรนสังหาร พิมพ์มาคุยกันครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ ตอบทุกคำถาม และถ้าคลิปนี้ถูกใจ ข้อมูลแน่น วิเคราะห์มันหยดแบบนี้ อย่าลืมครับ กดปุ่ม subscribe หรือติดตาม กดกระดิ่ง และกดแชร์คลิปนี้ไปกระแทกหน้าฟีดเพื่อนๆ ให้รู้กันไปเลยว่า ข่าวทหารไทยต้องช่องนี้เท่านั้น สำหรับวันนี้ผม 28HB News ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้ากับข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ